I was once just like you, no, I was once just like you, I was once just like you.
Let's go.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวงานกันนะครับงานที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับจะเป็น งานค่ายใหม่ จริงๆไม่ใช่ค่ายใหม่นะครับมันเป็นการ rebrand นะครับของค่ายนะครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยเรารู้จักงานของค่ายนี้นะครับในชื่อของ Super Nova นะครับผมปัจจุบันนะครับก็เปลี่ยนชื่อค่ายนะครับเปลี่ยนเป็น SNNA นะครับผมSNNA นะครับผม ก็งานค่ายนี้นะครับเปิดตัวแรก ด้วยงานที่ออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับแล้วทำขึ้นมานะครับในชื่อของรหัสเนี่ย XH-01 นะครับ Hunt and Kill นะครับผมงานตัวนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นหุ่นที่มีสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าอมเขียวนะครับผมเป็นหลักนะครับแล้วก็สีเหลืองเป็นธีมสีหลักนะครับผม ในแผงประกอบนะครับข้างในเนี่ยนะครับจะมีแผงพลาสติกทั้งหมดเนี่ย29แผงนะครับในส่วนของคู่มือใบประกอบก็ทำออกมาค่อนข้างเป็นแบบรูปใหญ่ๆนะครับทำให้เราน่าจะดูชิ้นส่วนประกอบง่ายๆนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูแผงพลาสติกกันนะครับผม นะครับแผงพลาสติกเนี่ยผมเริ่มจากแผงแรกก่อนชุดแรกก่อนเลยนะครับก็คือแผงสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นแผงสีน้ำเงินนะครับจะเป็นน้ำเงินที่ออกเข้มๆนะครับผม แผงสีน้ำเงินเนี่ยก็จะมีประมาณ5แผงนะครับผมแล้วก็ แผงสีน้ำเงินอ่อนนะครับน้ำเงินอมเขียวนะครับผมอันนี้ก็จะมี3แผงนะครับผม แผงสีเทานะครับอันนี้จะเป็น light gray นะครับ light gray จะมีแผงหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีแผงสีขาวนะครับผมอันนี้เป็นส่วนแผงสีขาว2แผงนะครับผมแล้วก็แผงสีเหลืองครับแผงสีเหลืองเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นอาวุธซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแผงสีเหลืองจะเป็นแผงเดียวกันหมดเลยนะครับจะมีทั้งหมด4แผงนะครับผมแล้วก็อันนี้ จะเป็นแผงของโครงในนะครับ ในส่วนโครงในทั้งหมดเลย ซึ่งสีที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นmetallic black อยู่แล้วนะครับผมจะเป็นสีโลหะ สีดำนะครับผมอันนี้ถ้าใครประกอบดิบเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผม สำหรับแผงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ แผงสุดสีชุดสุดท้ายนะครับ จะเป็นแผงของ Effect Part นะครับผม Part Effect เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับผมเป็น clear ม่วง เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมแผง Effect เนี่ยก็จะมี 5 แผงนะครับผมแล้วก็ ชุดสุดท้ายจะเป็น Action Base นะครับผม Action Base จะเป็นแผงสีดำล้วนนะครับลายAction Base เนี่ยจะมีลายที่เขาออกแบบมาเฉพาะด้วยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราทำสีเพิ่มก็น่าจะโอเคด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ แผงพลาสติกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะครับเขาให้เป็น decal น้ำ นะครับผมเป็น decal น้ำมานะครับ โอเคจะมี decal น้ำกับสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวออกมาดูกันเลยนะครับผม ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์ตานะครับ อันเดียวนะครับผมแล้วก็ลายของ decal น้ำนะครับผมที่เพื่อนๆเห็น นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รีวิวแผงนะครับที่เราจะต้องมาประกอบนะครับผมก็ไม่มากไม่มายนะครับ29 แผงน่าจะใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับสเกลหุ่นก็จะเป็นสเกล ของ Master Grade นะครับสเกลพอๆสเกลแบบเดียวกับ Master Grade 1:100 นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองประกอบกันดูนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะครับว่างานตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมไปประกอบกันครับ
Children used to run and play. Look at all the mess we made. Guess I never know where it went wrong. Sometimes I feel like all that said goes viral, then people forget. In this crazy world I don't belong. I see fire burning, but I close my eyes. I'd rather deny that. Everything is falling out of place. I see trees ripped from the ground, but nobody makes a sound. I see fire burning, but I'm fine. I am nobody.
Now I am nobody. The future feels so unsure. Didn't we deserve more? The burden that you left is way too heavy for me. Do you ever feel like the world would die out? My anxiety's off the roof, I cry out. We have gone too far, take me back right now. I see fire burning, but I close my eyes. I'd rather deny that. Everything is falling out of place. I see trees ripped from the ground, but nobody makes a sound. I see fire burning, but I'm fine. I am nobody.
ครับผมหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ตัวงาน XH-01 นะครับ Hunt and Kill นะครับของค่าย SNNA นะครับผมหรือผมเรียกสั้นๆน้องงาน 01 แล้วกันนะครับของค่าย Super Nova เดิมนะครับผม งานตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาได้ไล่ดูแต่ละจุดกันนะครับผมเรามาดูตัวหุ่นกันก่อนนะครับผมตัวหุ่นนะครับ เป็นการออกแบบนะครับ ที่ค่อนข้างดูลงตัวดีนะครับผม มีลูกเล่นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะการที่เขาออกแบบ backpack ชุดข้างหลังเนี่ยนะครับให้สามารถถอดออกมานะครับแล้วกลายเป็น fin funnel ได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับผมเราสามารถจัดท่วงท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เยอะมากนะครับอันนี้เป็น ที่ทำไว้เป็น fin funnel นะครับผมหรือแม้แต่ถ้าเราเอาออกมานะครับผม เอาออกมาอันนี้ผมเอาออกมาข้างเดียวก่อนนะครับผมแล้วเอามาใส่กับด้ามอาวุธเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกระบองนะครับผมสองข้างนะครับผมถ้าเราออกมาอีกอันนึงนะครับผม นี่ นะครับเอามาใส่มันก็จะกลายเป็นกระบองนะครับก็ลงตัวดีนะครับผมนะครับให้หุ่นถือได้นะครับหรือแม้แต่ตรงส่วนของ สนับมือนะครับผมอันนี้นะครับเราก็สามารถเอาออกมานะครับแล้วก็มันก็จะกลายเป็น ตัว beam saber นะครับผม นี่นะครับก็จะกลายเป็นเหมือน beam saber นะครับก็เป็นส่วนของการออกแบบอาวุธที่ดูโอเคดีหรือแม้แต่ไออันเนี้ยถ้าเราใส่ที่แท่งเอฟเฟกต์มันก็สามารถกลายเป็นเอฟเฟกต์ เหมือน fin funnel ได้เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าลงตัวดีในแง่การออกแบบนะครับผม ถือว่างานตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมีอาวุธที่หลากหลายดีนะครับผม ทีนี้ความแข็งแรงของหุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมหุ่นตัวนี้ขยับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่พับศอกพับอะไรได้แบบสมบูรณ์นะครับผม นี่ ก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับแม้ว่างานโดยรวมเนี่ยสำหรับผมในความรู้สึกตอนประกอบเนี่ยโครงสร้างหุ่นมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับผมทำให้การประกอบเนี่ยทำได้ง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาในการประกอบอะไรมากมายนะครับผมจุดขยับก็ดีทุกอย่างลงตัวดีนะครับผม ทีนี้ในแง่ของดีไซน์นะครับ หุ่นตัวนี้ถามว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้างสำหรับผมเนี่ยก็กลางๆนะครับไม่ได้ดูเท่เกินเท่หรือว่าดูแบบหล่ออะไรมากมายนะครับแต่โดยรวมเนี่ยสำหรับผมก็ยังโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แบบ มันจะไม่หล่ออะไรมากนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับในแง่ของการออกแบบดีไซน์เขาที่เขาออกแบบมาเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่างานตัวนี้มันเป็นงาน original ตัวแรกเลยของค่ายนี้เขาพยายามออกแบบมาเพื่อไม่ให้มันแบบมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมโดยรวมตรงนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมกันต่อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลโดยรวมของหุ่นละเรามาดูข้อมูลในส่วนของเนื้อพลาสติกนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบอยากรู้ว่าพลาสติกยี่ห้อนี้มันเป็นยังไงนะครับผมมันโอเคไหม มันตัดง่ายไหมนะครับผม งานตัวนี้นะครับมันตั้งแต่ตอนเป็น Super Nova แล้วนะครับผมงานค่ายนี้เขาเลือกใช้พลาสติกที่เป็นเกรดที่แบบ ค่อนข้างดีนะครับผมพอพลาสติกเกรดยี่ห้อนี้ดี มันเวลาที่เราตัดนะครับเวลาที่เพื่อนๆตัดพลาสติกเวลาที่เพื่อนๆแต่งพลาสติกอ่ะมันจะสามารถตัดและแต่งได้ง่ายนะครับผมแต่นะครับ งานค่ายนี้ต้องอย่าลืมนะครับว่า งานของค่ายเนี้ย 90% ของการเชื่อม เชื่อมเกจนะครับเขาทำเป็น undergauge ทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะประกอบนะครับหรือกำลังจะลองนะครับผมคนใหม่ๆเนาะถ้าคนเก่าๆก็น่าจะเคยตัดละคนใหม่ๆที่จะต้องตัดนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเราจะต้องเอาเนื้อ ในส่วนของ undergauge เนี่ยออกให้หมดนะครับผมเพราะถ้าเราตัดเฉือนพวกundergauge ออกไม่หมดเนี่ยเวลาที่เราประกบมันจะประกบไม่สนิทเลยนะครับผมและนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เราเฉือนพลาสติกนะครับผม ต้องอย่ากินเนื้อมากเกินไปเพราะถ้าเราเฉือนพลาสติกแล้วมันกินเนื้อเยอะเวลาที่เรามาประกบอะครับมันจะไม่สนิทแล้วมันจะเกิดช่องว่างด้วยมันจะเกิดเป็นรอยแหว่งตรงนั้นนะครับแล้วมันจะไม่สนิทเราก็ต้องมานั่งระวังพวกนี้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับผม ทีนี้ หัวข้อถัดไปนะครับในส่วนเนื้อพลาสติกแล้วก็ จุดที่ต้องระวังนะครับแล้วก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือมันมีอะไรที่แบบมันไม่ประทับใจบ้างนะครับผมจุดที่ต้องระวังก่อนนะครับเมื่อเราประกอบหุ่นตัวนี้เสร็จแล้วนะครับจุดที่เราต้องระวังก็คือการล้มนะครับหุ่นตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนใส่ backpack ครบ4ลูกหุ่นจะค่อนข้างมีสมดุลไปทางด้านหลังเยอะพอมาทางด้านหลังเยอะโอกาสที่หุ่นจะล้มหรือ ล้มเนี่ยมันจะสูงมากนะครับผมแล้วเมื่อหุ่นล้มนะครับมันจะเกิดปัญหาตามมาอีกนิดหน่อยนะครับผมปัญหาที่ถ้าหุ่นล้มเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ตัวพลาสติกนะครับผมที่เนี่ยอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างชิ้นเนี้ยถ้าล้มบ่อยนะครับพลาสติกของค่ายเนี้ยเขาจะทำค่อนข้างแหลมมากนะครับผมแล้วถ้าล้มบ่อยเนี่ยพลาสติกพวกนี้อาจจะกระแทกแล้วก็บิ่นได้นะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับผม เพราะว่าถ้าล้มบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมาในนี่นะครับแล้วก็อย่างตรงเนี้ยจุดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยข้อเท้ามันอาจจะหลุดง่ายนะครับผมใครที่กลัวหลุดง่ายหรือกระเด็นหายเนี่ยก็อาจจะติดกาวไว้นะครับมันจะมีบางชิ้นไม่กี่ชิ้นหรอกครับที่มันจะหลุดง่ายนะครับผม ทีนี้ปัญหาถัดมานะครับที่ผมรู้สึกได้ก็คือการออกแบบของเขาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้านะครับผม มันจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าโอ้หลุด โอเคซึ่งข้อเท้าเนี่ยนะครับมันจะ มีมิติของการขยับเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะครับผมพอมันน้อยเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆจัดหุ่นเพื่อจะตั้งเนี่ยมันอาจจะล้มง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีพอเราจัดเสร็จเท้ามันไม่สนิทกับพื้นนะครับพอไม่สนิทกับพื้นปุ๊บเนี่ยหุ่นอาจจะเอ็นล้มได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมในส่วนข้อมูลตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะมันเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมประกอบงานตัวนี้ผมไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับผมมันก็ค่อนข้างประกอบแบบ smooth smooth เลยนะครับประกอบไปได้เรื่อยๆนะครับ จนจบงานนะครับผม ในส่วนข้อมูลของหุ่นก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายละกันนะครับก็คือความคุ้มค่าละ ความคุ้มค่ากับราคานะครับผมหุ่น SF XH-01 นะครับราคาเนี่ยที่เพื่อนๆจะหาได้ตอนนี้นะครับเพราะมันวางขายแล้วนะครับถ้าใคร pre-order มามันก็จะอยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 เนาะแล้วถ้าใครไม่ได้ pre-order แล้วซื้อตอนนี้มันอาจจะอยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ถึง 1,600 แล้วแต่แต่ละที่ขายนะครับก็ราคาเป็นเรื่องของแต่ละที่จริงๆแต่ถามว่าคุ้มไหม กับสเปคของหุ่นที่ได้มาเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมเพราะลูกเล่นด้วยดีไซน์ด้วยลูกเล่นที่เขาให้มาเนี่ย โดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบสีเพราะว่าสีหุ่นเนี่ยมันอาจจะดูหม่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นโทนแบบ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำเงินอมดำอยู่แล้วนะครับเป็นเหมือน midnight blue นะครับผมแล้วก็ในส่วนของชิ้นสีฟ้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นฟ้าหม่นๆเนาะ มันจะมีสว่างแค่สีเหลืองนะครับผมถ้าใครไม่ชอบสีที่เขาให้มาเนี่ยผมแนะนำก็อาจจะทำสีเพิ่มนะครับซึ่งตัวนี้ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะทำคลิปทำสีที่เพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับผมแต่โดยรวมนะครับใครที่ต่อดิบตัดเส้น ซื้อเลยครับผมว่าคุ้มนะครับยังไงก็ยังคุ้มอยู่นะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าค่ายนี้เขาจะหยุดทำไหมหรืออะไรไหมซื้อได้ซื้อไว้เลยนะครับแนะนำว่าซื้อเก็บไว้นะครับผมโอเคข้อมูลโดยรวมนะครับสำหรับงานตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพราะว่าอย่างผมบอกผมไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรในการประกอบมากมายนะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เจอปัญหาอย่างอื่นนะครับหรือสงสัยตรงไหนนะครับสามารถสอบถามในคอมเมนต์ของช่องอ่านของคลิปนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตอบผมจะว่างๆเนี่ยผมว่างเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครที่ชอบช่องเรานะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่องเรานะครับแล้วเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่น่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับผมตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ